สื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ รักษาคำพูด สร้างความน่าเชื่อถือ ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขในชีวิต คือการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง และเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีได้จากการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ รักษาคำพูด สร้างความน่าเชื่อถือ การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ หลายคนมีความรู้เยอะมาก มีความคิดดีๆเพียบ แต่ถ้าสื่อสารไม่เป็น บางทีเราก็จะทำอะไรไม่ได้เยอะ เพราะคนก็จะไม่เห็นด้วยกับเรา หรือแย่ไปกว่านั้น อาจจะต่อต้านเราก็ได้ซ้ำ การสื่อสารเป็นทักษะก็แปลว่าเราสามารถฝึกฝนได้ มีหนังสือจำนวนไม่น้อยที่แนะนำเรื่องนี้ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเป็นนักพูด เป็นอาจารย์ วิทยากร ทุกคนต้องมีการสื่อสารทั้งนั้น การเรียนรู้เรื่องนี้ถือว่าคุ้มมากๆ นอกจากทักษะการสื่อสาร การใช้คำพูด หรือท่าทางร่างกายต่างๆแล้ว อีกประการหนึ่งที่สำคัญคือการรักษาคำพูด อย่างที่มีหลายคนเคยบอกไว้ว่า ก่อนพูดเราจะเป็นนายคำพูด แต่หลังพูดคำพูดนั้นจะเป็นนายเรา แปลว่าก่อนพูด เราควรเลือกได้ว่าจะพูดดีหรือไม่พูดดี หรือจะพูดอย่างไร เราจะสามารถตัดสินใจได้ ควบคุมได้ แต่พอคำพูดนั้นออกไปแล้ว เราจะยกเลิกคำพูดนั้นไม่ได้แล้ว คนที่รักษาคำพูดคือคนที่พูดทำจริงตามที่พูด ซึ่งคนเหล่านี้มักจะได้รับความน่าเชื่อถือสูง กับคนที่พูดอย่างทำอย่าง ก็จะไม่มีความน่าเชื่อถือคำพูดของเขาอีกต่อไป ถึงแม้ว่าตอนหลังเขาจะทำในสิ่งที่พูดจริงๆ แต่เมื่อความน่าเชื่อถือมันหายไปแล้ว โอกาสที่จะกลับมาจะยากทีเดียว อย่างไรก็ตามบางครั้งบางโอกาส สถานการณ์บางอย่างเปลี่ยนแปลงไป เราอาจจะมีความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนคำพูดบ้าง ตรงนั้นก็ไม่ผิด แต่ควรบอกให้ผู้ฟังเข้าใจให้ชัดเจน ทำไมเราถึงเปลี่ยนใจหรือเปลี่ยนคำพูด เราไม่ควรตะเบงหรือโกหกว่าเราไม่เคยพูด เพราะนอกจากจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกโกรธแล้ว ความน่าเชื่อถือยิ่งลดลงมากเข้าไปอีก ยกตัวอย่างเช่น เราเคยสัญญาว่าเราจะให้เงินทุนสนับสนุนโครงการหนึ่ง แต่ต่อมาเกิดเหตุการณ์โควิด-19 ขึ้น ทำให้เงินเราลดน้อยลงไป เมื่อคนที่เคยมาขอเงินทุนเรามาทวงถาม ถ้าเราคิดแล้วว่ายังพอสามารถสนับสนุนได้ อันนี้ทำไปได้เลย ถือว่าเรารักษาคำพูด ซึ่งคงจะดีที่สุด แต่ถ้าเงินเราลดลงมากจนไม่มีพอ เราควรบอกเขาอย่างตรงไปตรงมาว่า เราจำได้ว่าเราเคยสัญญาว่าจะสนับสนุน แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ทำให้เงินเราลดลงไปอย่างมาก จึงไม่สามารถที่จะสนับสนุนโครงการนี้ได้ ก็บอกไปเช่นนั้น อาจจะทำให้คนฟังรู้สึกผิดหวังบ้าง แต่เขาก็น่าจะเข้าใจข้อจำกัด และเหตุผลของเราระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งคือการโกหก เช่น เมื่อเขามาขอเงินสนับสนุนตามที่เราเคยสัญญาไว้ เรากลับบอกเขาว่าเราไม่เคยสัญญาเลย เขาคิดไปเอง แบบนี้นอกจากจะผิดหวังแล้ว เขาอาจจะโกรธ ความน่าเชื่อถือในตัวเราก็จะลดลงเหลือศูนย์ทันที สื่อสารให้ดี รักษาคำพูด แค่นี้เราก็น่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างแล้วครับ ข้อคิดสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพรักษาคำพูด จะทำให้เรามีความน่าเชื่อถือมากขึ้น